สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ มาพบกันอีกแล้วกับช่องแมวเหมียวคนเดิมนะคะเนาะ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เฮากับสิพาพี่พาน้องมาไหว้เจ้าแม่ตะเคียนนะคะเนาะ เจ้าแม่ตะเคียนสะใบเงินสะใบทองเนาะค่ะเนาะ เพื่อขอตัวเลขนำโชคเนาะค่ะเนาะ ขอตัวเลขนำโชคจากเจ้าแม่สะใบเงินสะใบทองเนาะค่ะเนาะ ขออธิษฐานไหว้เจ้าแม่ก่อนนะคะเนาะ แล้วจะมาล้วงไหเพื่อขอตัวเลข นำโชคจากเจ้าแม่สะใบเงินสะใบทองเนาะค่ะเนาะ คุณพ่อสนั่นจะเป็นคนจับ ตัวเลขนำโชคให้เรานะคะ สาธุสาธุเด้อแม่เด้อ ปังปังเด้อแม่เด้อ งวดนี้เด้อ มาแล้วค่ะ ตัวเลข เลขห้านะคะเนาะ มองเห็นกันไหมคะเนาะค่ะเนาะ เลขห้าเด้อพี่น้อง อันนี้ไม่มีตัวเลขพี่น้องเอ้ย จับมาไม่มีตัวเลขเอาหายใหม่ดูเนาะ มันบ่มีตัวเลขบ่แม่นเพิ่นให้ห้าศูนย์บ่ปะนี่ เออ เนาะพี่น้อง แล้วแต่สิ พิจารณาเอาเด้อพี่น้องทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ อันนี้ เป็นเลข แปดเนาะค่ะเนาะ เลขแปดเด้อพี่น้อง เลขแปดกับเลขสามก็ตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเด้อ อันนี้ได้เลขเก้านะคะ เนาะ แปดเก้าห้านะคะเนาะ หรือว่าสาม สามเก้าห้าก็ได้เด้อพี่น้องเนาะ สามห้าก็ได้ เก้าห้าก็ได้เนาะ สามเก้าก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ เราจะพาไปทาแป้งขอโชคจากเจ้าแม่ตะเคียนเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ตาดีได้ตาลายได้ก็คือเก่าเด้อ <laughs> เนาะมาทาแป้ง มีคนเคยได้โชคจากตรงนี้เนาะค่ะเนาะ หลายคนแล้วเด้อพี่น้องเนาะ เฮงปังมากเจ้าแม่สะใบเงินสะใบทองให้โชคนะคะเนาะ ซอยกันเบิ่งเด้อพี่น้อง ผู้ใดเห็น ปังๆเด้อแม่เด้อ ขอแหน่เด้อแม่เด้อ อันนี้เห็นเป็นเลขเหมือนเป็นเลขห้าเลยเนาะ เออ แต่เห็นเลขห้าตัวเดียวเด้อพี่น้องมองนี่ผู้ใดเห็นเป็นเลขหยังแน่พี่น้อง คอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้เด้อเนาะ เพื่อให้หมู่เห็น ให้หมู่รู้นำเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเลขปิงปองค่ะ ได้แปดเก้าห้าหรือสามเก้าห้าก็ได้เด้อพี่น้อง จับมาที่แรกได้ห้า จับมาเป็นลูกที่สองไม่มีเลขนะคะ ก็เลยตีเป็นศูนย์ห้านะคะเนาะเฮ้ย อันนี้เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว เลขห้าเนี่ย เลขห้า เลขห้า เลขห้าอีกแล้ว เด้อพี่น้อง แอดเห็นเก้าห้าเด้อพี่น้องเด้อ เก้าห้า นี่เลขห้า อันนี้ นี่เลขเก้า เนี่ย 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 เลขเก้า เออ เห็นเป็นเก้าห้าเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ สาธุสาธุเด้อแม่เด้อเก้าห้าพี่น้องเนาะค่ะเนาะตรงกับเลขปิงปองเลยเนาะค่ะเนาะไผเห็นเป็นเลขหยังก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะเนาะน้องก็เห็นนะคะน้องเห็นเป็นเก้าห้าเนาะค่ะเนาะไปสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแมวเหมียวคนเดิมไว้ด้วยนะคะ